อันนี้มะตูมนะคะ มะตูม พุทราจีน กระเจี๊ยบ เดี๋ยวเราจะเอามาต้มรวมกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามเกลอนะคะ ลดไขมันในเลือดได้นะคะ นี่นะคะน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ ลงไปต้มเลยนะคะ จับเวลาสักสิบนาทีก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มแล้วน้ำมันจะออกแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ พอได้สิบนาทีเราก็ กรอง ทุกอย่างออกนะคะ เดี๋ยวจะเอาพุทรามาบี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มไปสักห้านาทีแล้วก็เอาขึ้นมาบี้นะคะ ใช้ทัพพี บี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปต้มใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ บี้แล้วก็ใส่ลงไปต้ม ถ้ามีฟองก็ช้อนทิ้งนะคะ ต้มไปครบสิบนาทีแล้วค่อย เอา กระชอนตักออกก็ได้ค่ะ แล้วก็ ทานได้เลยค่ะ ให้มันเย็นอุ่นๆก็ทานได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกใส่กระบอกแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ